วิธีทำข้าวผัดง่ายๆแถมอร่อยวิธีนี้บอกเลยเด็กๆก็ทำได้นอกจากความอร่อยแล้วข้าวแห้งร่วนเม็ดสวยเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยวันนี้แม่ค้าทำข้าวผัดกุ้งนะผัดกุ้งให้สุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ใครจะใส่หมึกใส่ไก่ก็ได้นะแต่วันนี้แม่ค้ามีแต่กุ้งหลังจากตักกุ้งมาพักไว้แล้วตั้งกระทะอีกรอบแล้วใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะตามด้วยกระเทียมนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่แม่ค้าชอบกระเทียมคือหอมมากกระเทียมได้ที่ก็ใส่ไข่ตามลงไปเลยค่ะรอให้ไข่เซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตามด้วยข้าวสวยเลยค่ะแล้วนี่เลยค่ะตัวช่วยดีๆสิ่งสำคัญของความอร่อยผงข้าวผัดของอาดาบีเป็นผงข้าวผัดกำปงของอาดาบีไม่ว่าจะผัดข้าวผัดเฉยๆหรือข้าวผัดทะเลข้าวผัดไก่ข้าวผัดหมึกข้าวผัดกุ้งตัวนี้ได้หมดค่ะรสชาติเข้มข้นอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม 1ซองสามารถทำได้
ด้วย ค่ะ สวย หน่อย ใคร ตั้ง ได้ กัด ค่ะ แล้ว ตัวนี้ บี ค่ะ หนึ่ง
2-3 จานง่ายๆอร่อยแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะจะผัดยังไงข้าวก็ไม่แฉะร่วนสวยอร่อยใครทำก็ได้ง่ายๆทั้งนั้นเลยค่ะเพียงแค่มีผงข้าวผัดของอาดาบีนี้แม่ค้าขอใส่ผักนิดนึงนะคะเพราะอยากกินผักแต่ถ้าใครไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่นะคะใครจะเปิดร้านทำข้าวผัดขายแม่ค้าบอกเลยผงอาดาบีช่วยได้กินกับพริกน้ำปลาอร่อยสุดๆผงข้าวผัดอาดาบีควรมีติดบ้านไว้เลยนะคะทุกคนแล้วใครสนใจอยากสั่งซื้อนะซื้อตามร้านค้าทั่วไปแล้วช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะแล้วอยากบอกว่าแบรนด์ของอาดาบีสินค้ามากมายหลายตัวมากแม่ค้าจะซื้อมาตุนไว้เลยครบจบในครัวเลยใครจะทำเมนูไหนคือครบ
ค่ะ จะ วัน แล้ว แล้ว มี แม่ มี